คุณเชื่อไหมว่าผู้นำประเทศนักธุรกิจพันล้าน หรือแม้แต่ดาราฮอลลีวูดทุกปีพวกเขาจะรวมตัวกันที่ป่าแห่งหนึ่งในอเมริกา เพื่อประกอบพิธีกรรมลึกลับที่มีสัญลักษณ์นกฮูกยักษ์เป็นศูนย์กลาง นี่ไม่ใช่หนังแต่มันคือเรื่องจริงของ BohemianGrove พื้นที่ส่วนตัวขนาด 2,700 เอเคอร์ ในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ที่ผู้ชายเท่านั้นจะเข้าได้ และแต่ละคนที่เข้าไปคือชนชั้นสูงของโลก รายชื่อที่เคยเข้าร่วม อดีตประธานาธิบดีหลายคน ผู้ก่อตั้งบริษัทระดับโลก คนในวงการข่าวกรองและกองทัพ พิธีกรรมที่ถูกแอบถ่ายในปี 2000 นักข่าวชื่ออเล็กซ์โจนแอบลักลอบเข้าไปในป่า และแอบถ่ายพิธีกรรมที่ชื่อว่า Cremation of Care พิธีนี้จัดหน้ารูปปั้นนกฮูกสูงกว่า 12 เมตร มีผู้ชายใส่ชุดคลุม เดินวนรอบกองไฟ พร้อมสวดบทลึกลับ และแสดงการเผามนุษย์ ซึ่งสื่อว่าเป็นการทิ้งความรู้สึกผิดเพื่อเข้าสู่โลกใหม่ มีคนบอกว่ามันคือพิธีเชิงสัญลักษณ์ แต่หลายคนเชื่อว่ามันคือพิธีการอัญเชิญ หรือบูชายัญบางอย่าง แล้วคุณล่ะคิดว่าพิธีนี้เป็นแค่การแสดง หรือมีเบื้องหลังที่ลึกลับกว่านั้น